สวัสดีจ้ะทุกคน วันนี้เรียมก็จะมากินตำกุ้งสดโคตรพริกจ้ะทุกคน กุ้งก็คือวันนี้เป็นไซส์ใหญ่เลยจ้ะ นี่ ไซส์แบบ big big เลย น้ำปลาร้าคือนัวโหนมากเลยจ้ะ วันนี้ก็จะมีผักแก้มนะคะ มีชะอม แล้วก็ baby cos แล้วก็มีกระเจี๊ยบ อันนี้คือนี่หายากมาก อันฟันฟ้าค่ะทุกคน แซ่บ มาจ้ะ มาแซ่บๆกันเลยจ้ะทุกคน ขอลองซดน้ำก่อนเลย เพราะว่าน้ำแบบนัวมากทุกคน รู้เรื่องเลยทุกคน ขึ้นสมองจี๊ด เผ็ด ครับ กุ้งคือมันตัวใหญ่มากอ่ะอืม กระเจี๊ยบ เสียดายไม่มีสตอทุกคน แซ่บ ไม่ได้กินนานมากเลย ตำกุ้งสด นึกยากกว่าเนี้ย เผ็ด แต่แบบตำทีนึงเราต้องให้แบบมันนะเนาะ บีบมะนาวไปก่อนแล้วเดี๋ยวกุ้งตามไปมันจะสุกที่หลังเลยทุกคน ซื้อที่แมคโคร ชะอมคือแบบ แก่มากเลยทุกคน แซ่บจ้ะทุกคน อืม ใส่มะเขือเคือด้วย อืม เผ็ด แต่มันนัวมากเลยคำละตัวไปเลยทุกคน มันใหญ่มากเลยนะ อืม อันนั้นฟ้ามันกลิ่นคล้ายๆเหมือน อารมณ์เหมือนถั่วงอกอะทุกคนในความรู้สึกเลยนะอืม อืม ตัวมันใหญ่ กลืนก็ไม่ค่อยจะลงทุกคน มันเนื้อมันนุ่มก็จริงแต่แบบตัวมันใหญ่มันเคี้ยวไม่ค่อยขาดอะเนาะ ชะอม กุ้งสด เข้ากันพอๆกับสตอเลยจ้ะอืม ตัวมันใหญ่มาก แล้วคือเห็นมันใช่ไหมมันน่ากินนะทุกคนเออ เหมือนกินฟองน้ำก็เหมือนนะอืมนะอืม อืม อุ้ยคำนี้มันน่าจะเด็ดอะ มะนาวเปรี้ยวจี๊ด อือหือ หอมกลิ่นมะนาวไทย เฮ้ยคือดีอะทุกคน มะนาวบีบใส่กุ้งอะ ปังอยู่เด้ออ้าวเราไปจุ่มทำไมวะ มะนาว อืม เป็นคนปากกว้างค่ะ อืม แซ่บ นัว เป็นกิโลนะเนี่ยทุกคน เรียนภาษาว่าเรียนไม่กินข้าวเลยเด้อ เพราะว่าจะมาจัดตำกุ้งสดตัวใหญ่ๆใส่จัมโบ้ <laughs> ยัดกุ้งเข้าไปทีใช่ไหม ถึงคอหอยเลย <laughs> ความยาว ยาวใหญ่เกิน ถ้ามันโลละเท่าไหร่ สี่ร้อย สะใจไปเลย แบบ อารมณ์แบบยังไงอะเรากินใช่ไหมเรายัดเข้าไปแล้วเรากัดนิ้วตัวเองอะตกใจว่าอะไรกัดวะหาลืมตัวเรากัดเอง ใจก็แบบอยากจะกินให้หมดแต่รู้สึกได้เลยว่ากระเพาะมันเต็มพิกัดแล้วทุกคน เรียมก็อิ่มแล้วนะจ๊ะทุกคน ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย